โอ้มันก็จะเบรกทำไมแล้ว
ไม่ไม่
นี่นะคะทางที่เราเดินขึ้นมา
บ้านปวดฉี่ โอ๊ย
โอ้หอมมาก
ตัดตรงขั้วมัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับกี่กับกว้างนะคะ แล้วก็มาถึงที่สนามบินแล้ว
ใช่ แล้วตอนนี้เรามีแขกรับเชิญอีกคนนึงเป็นไกด์นำเที่ยวพวกเรานะครับ
หงหยกนะคะ
สวัสดีเจ้า
เดี๋ยวต่อไปกี่จะไปซื้อกาแฟกันก่อนเพราะว่าเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย ขอบคุณนะคะ
ไปไปนอนไปนอนไปนอน
แล้วผู้ชายไม่มายก
เอาก็บอกให้ถือกล้องไม่ใช่เหรอ
เออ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 ว่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วรับรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับไปที่ร้านก๋วยจั๊บสามกษัตริย์ ก็จะไปกินดูนะคะ ว่าจะอร่อยจริงไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ เรามาถึงร้านก๋วยจั๊บสามกษัตริย์แล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ
พี่เจ้าของร้าน
พี่เจ้าของร้านนะคะ <laughs> ร้านตรงนี้ละกัน
เชิญเจ้าตามสบาย
โอเคค่ะ
ว้าว
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อร่อยเนี่ยเป็นไส้กรอกที่เขาทำเอง เนี่ย
ไส้กรอกที่เขาทำเองด้วยเหรอ
อร่อยมาก
ชิมนะ ทุกคนอร่อย อันเนี้ยไส้กรอกเนี้ยเป็นไส้กรอกที่เขาทำเอง ตกอีก
เมื่อกี้คือลงน้ำกว้างไปแล้วนะ
Sorry คือแบบอะไรอยู่เนี่ยเรายึกยืออย่างเงี้ยทุกคน
คือหนอนมาก
เออเป็นอย่างเงี้ย
พยายามขับดีให้ที่สุดแล้วนะ
เออกว้างก็พยายามขับนิ่มที่สุดแล้ว คือตอนเนี้ยก็แบบมึนมาก
ดมยาดมคือยังไง
นั่งแล้วมันเมารถอ่ะ
จริง
ดูคนขับ โอ้มันก็จะเบรกทำไมแล้ว
ไม่ไม่
ว่างเจอเพื่อนวะเนี่ย นี่นะคะทางที่เราเดินขึ้นมา เหนื่อยเหมือนกัน
กวางปวดฉี่ โอ๊ย
รอด้วย
ไป โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยแต่วิวสวยวิวสวย
เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันแล้วค่ะที่
ไร่ชาดอยอินทนนท์นะครับ
นี่
อืม
ชื่อเป็นไร่ชาแต่ว่าไม่ใช่มีแค่ชานะจ๊ะมีมีต้นเลมอนนะคะ
ใช่
ที่วันอุ้ยอุ้ยอุ้ยก้านเลมอนเกี่ยวหัว
ใช่ อุ้ยส
ก็คือเราจะมาเก็บกันด้วยนะคะ วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปฟังเจ้าของเขาบอกว่ามันมีอะไรกิจกรรมอะไรทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็มีขนมหรือมีอะไรขายนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับพี่โจกันดีกว่าสวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่โจนะคะพี่โจแนะนำตัวหน่อยเขาเป็นใครมาจากไหนคะเนี่ย
สวัสดีครั บ ชื่อโจครับ
พี่โจนะคะก็คือเป็นเจ้าของไร่ชาดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ
เป็นลูกเจ้าของ
ลูกเจ้าของโอเคโอเคเหมือนกัน
เจ้าของคือพ่อ
มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างพี่ตอนนี้ที่แบบเปิด
ที่นี่เหรอเก็บเลมอน
ค่ะ
อ่าเดินถ่ายรูปในสวนได้ครับส่วนใหญ่ก็มีชา
อืม
มีเลมอนอะไรเงี้ยขนมจากเลมอน น้ำเลมอนเนดอะไรเงี้ยครับ
ขอเก็บเลมอนทั้งสวนเลยแล้วกันนะพี่
ทั้งสวนเลยเหรอ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะทำอะไรบ้าง
เราก็จะเลือกลูกสีทองทองทองแบบเข้มๆเหลือง
อืม ทองแบบเข้มๆเลย
คือเหมือนตัดให้มันเหนือขั้วมาหน่อยนึง
Okay.
อืม
ตัดได้แล้ว
อ๋อ
มีปริมาณการเก็บไหมครับพี่โจว่าเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็ได้ พยายามให้เก็บต้นละแบบสองสามลูกอะไรเงี้ย
อ๋อจะได้หลายลูกแต่ต้นละสองสามลูก
จะได้ไม่ระเบิด
ได้ขอบคุณมากนะคะ
Okay.
ขอบคุณเวลาด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่นี่นะคะ
อ่ะเก็บ
เราก็เตรียมมาตัดเลมอนแล้วหลังจากที่พี่โจสอนวิธีที่ถูกต้องไป ตัดตรงขั้วมัน นี่
อย่าไปตัด
เอ้ย หูหอมมาก เฮ้ย ดม
เฮ้ยคิดถึงเลมอนที่มันใส่โทชี
โอ้กว้าง ดูมันบอก มันนึกถึงเลมอนที่เอาไว้ใส่โถสิคือ
กลิ่นมันฟุ้งเหมือนมะกรูดเลยนะเว้ย
เออกลิ่นมันกลิ่นมันฟุ้ง
ตัดตรงขั้วมัน นี่ไงขั้ว เขานี่ดู มันต้องโผล่ขึ้นมาหน่อย
ไหนพี่หงอันไหนตัดถูก
กี่
เห็นว่าไม่รู้เรื่องแล้วมาเถียงเรา
แล้วแล้วมันใช้ได้ไหมอะ
ใช้ได้
เออเออนี่นี่สวยนี่สวยอ่ะลองตัดระวังน้ำนะ เออนั่นแหละ
อืม ดมขอดมหน่อย
สวยมาก ทำไมอ่าดมดมดม
โอ้หอมอ่ะ ไม่ไม่เอาจะดมเลมอน หอมอ่ะ พี่หงดมดิได้กลิ่นยัง ทุกคนคะเราจะตัดลูกสุดท้ายแล้วนะคะ เอาไปเจ็ดลูกก็พอ โอ้ย นะมองไม่เห็นอ้อ
น้ำมัน
งั้นเอาลูกง่ายๆดีกว่าไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่โอเค
<laughs> โดนดอ
เราต้องสุดท้ายกว้างตัดเองมามามาจะตัด
โอ้ยโอ้ยข้างล่างก็แทง
เดี๋ยวก็ทำได้เอากี่ลักเปล่า
ตัดอะ ฮะ
มาเดี๋ยวกว้างตัดให้ดูความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มากี่เก็บตะกร้าให้
ดูนะกี่ตัดไม่เป็นน่ะไม่ตั้งใจตอนที่พี่โจสอนนี่ดู มับ
ไม่เก่งอะ ไม่โดนบาดเลยเหรอ
เออ
อยากได้เต็มตะกร้ากว่านี้
เอาไปไปเก็บอีกไหมกี่
อะไร ก็เข้ามาส
ไม่รอรับิหน่อยอะ
เข้ามา
Yuki อยากได้เต็มตะกร้านะครับนี่กว้างก็มาเก็บให้นางครับนี่ผลผลิตของเรานะครับ
ผลผลิตของเรายังไงวะของสวนเขาหรือเปล่า นี่นะคะก็เป็นขนมที่ทำจากเลมอนในสวนค่ะ อันนี้เนี่ยคือเลมอนบาร์หอมมากเลยนะคะ ตอนถ่ายกี่อยากจะหยิบกินมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมัลเบอรี่แล้วก็เลมอนเนดที่บอกเลยนะคะว่าสดชื่นมากๆ ถ้ามาเนี่ยต้องลองชิมกันนะคะ จะมาเริ่มชิมกันที่นี่ก่อนเลย signature ของเขาเป็นเลมอนบาร์ ใช้มือได้เลยนะคะ ล้างมือเรียบร้อย อร่อยมาก โหย คุ้ม บอกเลยว่าสภาพเนี้ยคุ้ม แบบเปียกๆเนี่ยคุ้มเลย อันนี้จะสั่งเป็นเลมอนเนดโซดาค่ะ ให้เขาใส่ไปเลมอนเนดแล้วก็ใส่โซดาเข้าไปมันจะสดชื่นมาก ต่อไปนะคะ เราจะมาชิมบลอนดี้กันเลมอนบาร์หมดไปแล้ว อร่อยมาก นี่บลอนดี้ให้ดู ช็อกโกแลตถั่วแน่นๆเลยนะคะ อือหือ อร่อยมาก คล้ายๆอารมณ์แบบบราวนี่แต่ว่าอันนี้จะเน้นแบบถั่วเนยแน่นๆหอมๆช็อกโกแลตด้วย นะนั่งชิลตรงเนี้ยจิบน้ำเลมอนไป
เป็นไงบ้างครับ Yuki
ชอบมากทุกคนคือแบบว่าถ้าเป็นสาวๆเนี่ยมั่นใจว่าต้องชอบแน่ๆเพราะว่านอกจากแบบจะมีไร่ชาบรรยากาศดีๆอากาศดีๆแล้วยังมีต้นเลมอนให้มาตัดแล้วเก็บเลมอนกลับบ้านได้ด้วย
ใช่
ที่สำคัญขนมที่พี่แคร์ทำขายเนี่ยอร่อยมากห้ามพลาดเลยนะคะอย่างที่รีวิวไป
ราคาหลักสิบแต่วิวอะหลักล้านดูดิ้
หลักสิบ เอ ย
คือสวยงามมากจริงๆอืม
อ่ะจริงๆนะไม่ได้โม้อะไรที่สำคัญนะคะสาวๆห้ามลืมเวลาจะมานะคะห้ามลืมธีมเด็ดขาดค่ะจะเป็นแบบลุคแม่บ้านญี่ปุ่นแม่บ้านอังกฤษน่ารักมากอันนี้ห้ามลืมเลยนะคะค่าเข้าห้าสิบบาทนะคะมาแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมโทรจองด้วยนะเพราะว่า
ใช่ อืม
walk in ไม่ได้
ใช่
ยังไงก็ต้องโทรจองเข้ามาไม่อย่างนั้นคือเต็มแน่นอนนะคะมาอาจจะแบบแต่งตัวเต็มมาเลยแต่อาจจะเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนกลับที่พักนะครับ เราก็มานั่งจิบชากันก่อน บรรยากาศชิลมาก แทบไม่อยากกลับเลยครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนกิ๊กก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบว่าบรรยากาศเต็นท์ๆนะคะ ข้างนอกฝนตกหนักมาก อาจจะถ่ายไม่ได้ประติดประต่อมากนะคะ เพราะว่ามันมืดมากทุกคน คือทางที่ขับมา มันไม่มีไฟเลยแล้วทางมันซิกแซกอย่างเงี้ย เออ ก็คือใครจะมานะคะ ก็ศึกษาเส้นทางดีๆแล้วกันเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้คนขับรถด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าจะตอนแรกบอกว่าเอ้ยไม่เคยบีบแตรเลย เออวันนี้ก็บีบแตรเยอะมากนะ
ใช่คือเพราะว่ามันเป็นทางแบบทางโค้งแล้วเขาอาจจะไม่รู้
โค้ง
เออ
เราก็เลยต้องบีบปีนปีนสองทีไป
อ่า
วันนี้บีบมากี่ปีน่ะ
โอ้โหเป็นร้อย มันมีเป็นร้อยโค้ง
เพราะว่า เพราะว่าทางที่เรามา มันเป็นทางที่เหมือนแบบอย่าง Google Map อาจจะพามาว่ามันเร็ว แต่ว่าจริงๆดอยอินทนนท์ขึ้นได้หลายทางแล้ว
อืม อันนี้คือบรรยากาศเต็นท์นะคะ
Okay.
ที่เราจะอยู่กันค่ำคืนนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ต้องกินอะไร
กินข้าว
กินหมูกระทะสิ
แต่ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
มาเป็นเซต
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
มันก็เป็นหมูกระทะนั่นแหละ
เออมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นหมูกระทะ
เออมันจะเป็นยังไงล่ะ
นี่มาแล้วหมูกระทะเขาเอามาให้เมื่อกี้นะคะ
แต่ว่าทีเด็ดของที่นี่นะครับ
อ่ะคุณ
คือเราจะทำทุกอย่างเองตั้งแต่การตั้งเตานะ นี่
ตั้งโต๊ะ
ตั้งเตา เราทำทุกอย่างเองหมด
อ่ะเทน้ำซุปเทน้ำซุป
เทน้ำซุปเอง อืมนี่
โหโหกว้างกว้างเดี๋ยวนะ อย่าลงไปตรงกลาง
ไม่พยายามเนาะ นี่เป็นไงสองสาว
หิว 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 จิ้มน้ำจิ้มชุ่มๆเลย นี่นะ
อร่อยวะ
อร่อย มีความสุข
รอรอ
ใช่ดิ
อ่า
เออ
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยหมูนิ่มมากหมูบอกนะ
เออ ดีดี
เดี๋ยวมันจะกินบ้าง
สามชั้นเหรอ จิ้มน้ำจิ้ม คนหิว อุ้ย
วันนี้ใช้งานเขาหนัก
อืมอร่อยอ่ะ
เออ อร่อยนะฟินเนาะ
บรรยากาศมันได้แล้วแหละ
เออเออเออ
ล่าสุดตอนนี้ก็คือไฟดับ
ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้
นะครับ ทั้งเมือง
เออไม่ได้ไม่ได้เราหมูเราเหลือเยอะ
ทั้งเชียงใหม่ไฟดับ
เราต้องกินต่อเราห้ามหยุดนะ
แต่ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้จริงๆนะครับเนี่ย
เรายังไม่อิ่มอ่ะ เมื่อกี้นะคะที่ไฟดับไปนะ ก็สักพักหนึ่งเลยนะ ไฟถึงจะมาแล้วก็กินหมูกระทะกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเพราะใช้พลังงานเยอะมากเดี๋ยวจะเก็บเลมอนเดี๋ยวจะเดินไล่ชาแบบเยอะมากๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามกันว่าพรุ่งนี้ activity ของพวกเรานะคะ จะไปทำอะไรกันเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ เพราะว่าเช้าต้องตื่นแต่เช้า
Okay.
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ